ได้เวลาฟังเสียงประชาชนแล้วครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสียงประชาชน วันนี้สัญจรมาที่เมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลก ในโอกาสที่ประเทศไทยกำลังปฏิรูป รายการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสภาปฏิรูปแห่งชาติ ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดความเป็นประชาธิปไตยทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่ม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT โทรทัศน์ของประชาชน และถ่ายทอดสัญญาณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมฟ้าวันใหม่ สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม RSU Wisdom TV และถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดเก้าหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ให้ได้รับฟังกันทั่วประเทศอีกด้วย รายการในวันนี้จะมีสองมุมมองมาฟังเสียงประชาชนกันครับ มุมมองแรกเป็นมุมมองของนามสกุลเดิมดังว่าช้างใหญ่ สกุลใหม่ใหญ่กว่าหน้าเกรงขาม คือคชายุทธเดชพิเศษนาม ผู้มีความเด่นดังทางวาจา นักข่าวนักหนังสือนักสื่อสาร นักตำนานนักเพลงนักเลงภาษา สปช.สื่อสารคล่องงานสภา บุญเลิศคชายุทธเดชพิเศษครับ มุมมองที่สองเป็นมุมมองของปัญจปริญญาจารย์ขนานสมยา อาจารย์ห้าปริญญาผู้กล้าสู้ กล้าต่อสู้ค้านคัดใต้ศัตรู พร้อมรอบรู้วิสัยทัศน์รู้จัดการ อาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร ทำหน้าที่ถี่ถ้วนในทุกสถาน เป็นขวัญใจมวลมหาประชาพิชาญ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักษ์ พันธุ์ชูเพชรครับ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีรัตนโกสินทร์ประพันธ์ให้เป็นพิเศษสำหรับวิทยากรเสียงประชาชน นอกจากนี้ยังมีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหลายท่านมาร่วมรับฟังความเห็นของประชาชนด้วยครับ ก่อนอื่นอยากจะสอบถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับ ท่านผู้ว่าจักรินทร์เปลี่ยนวงว่าทำไมถึงสนใจมาร่วมจัดรายการที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ
ในช่วงนี้นะครับถือว่าประเทศชาติของเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังปฏิรูป ในการแสดงความคิดเห็นนั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะ วางกรอบนะครับในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มีสิทธิ์มีเสียงนะครับที่จะแสดงความคิดเห็นซึ่งถือว่าตรงจุดที่สุดนะครับเราการแสดงความคิดเห็นที่เนี่ยนะครับเมื่อเรา อยากเสนอแนะอะไรหรือต้องการอะไรนะครับก็เปิดได้โดยเสรีนะครับถือว่า นี่แหละครับคือประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกับประเทศอื่น ซึ่งมันน่าจะเหมาะกับเมืองไทยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาประชาธิปไตยของเรามีปัญหาอย่างไรนะครับทุกคนก็คงจะทราบดี ถึงเวลาและโอกาสแล้วครับวันนี้ครับ
อืม
ก็ขอเชิญ แสดงความเห็นได้เต็มที่เลยครับทุกท่านครับครับ
ขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าครับ ผมขออนุญาตที่จะเริ่มกระทู้แรกครับขอเรียนเชิญคุณจิรจันทร์จำปาทองเป็นนักธุรกิจนะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกขอเรียนเชิญครับ
เอ่อเรื่องของการทุจริตในการซื้อเสียงอะค่ะ ระหว่างนักการเมืองที่จะ ซื้อเสียงโดยการใช้เงินของตัวเองหรือเงินของพรรค กับนักการเมืองที่ซื้อเสียงโดยนโยบายโดย อาจจะเป็นนโยบายที่ออกด้วยตัวเองหรือนโยบายจากพรรคก็ตามนะคะ ไม่ทราบว่า แบบไหนที่เลวกว่ากันแล้วก็เราจะหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงค่ะ
เออ คำถามน่าสนใจอาจารย์จักรก่อนดีไหม
เอาตรงๆนะ
เอาตรงสิ
ชั่วพอกันฮะ ชัดเจนฮะ ไม่ต้องอ้อมค้อม คือถ้าตราบใดมันคือความชั่วเนี่ย
อืม
ชั่วมากชั่วน้อยก็คือชั่ว
อืม
แต่ประเด็นมันตรงที่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือว่ารูปแบบของความชั่วที่เขาทำเนี่ยมันได้มีการพัฒนามาแต่ก่อนเนี่ยอาจจะใช้เงินของส่วนตัวเข้าไปซื้อไปแต่พอระบบพรรคเนี่ยมันเป็นระบบที่ผูกขาด
อืม โอ้
จากเจ้าของพรรคก็เลยต้องการให้ได้เข้ามาคือพรรคกลายเป็นบริษัท
อืม
ก็เลยใช้นโยบายเข้าไปแล้วก็แฝงมาด้วยครับนโยบายที่เป็นเพื่อประโยชน์ประชาชนแต่ว่าคือการเอาเงินเอาภาษีแล้วกลับไปไปซื้อและที่ยิ่งกว่านั้นก็คือว่า
อืม
ไม่ว่าการกระทำที่พูดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดกับนักการเมืองหรือข้าราชการ มันก็ชั่วพอๆกันนั่นแหละครับ
อืม
ไม่มีทางครับที่นักการเมืองจะทำเลวได้ถ้าประชาชนพ่อค้าและข้าราชการไม่ร่วมมือครับ
อืม
ทางแก้ที่ถามสั้นๆตรงๆก็คือมันต้องเริ่มจากพวกเราทุกคนเลยครับ
ครับ
ต้องเริ่มจากการที่เราคนเริ่มจากเราคือเราไม่โกงก่อนคนแรก
เริ่มที่เราก่อน
เราจะต้อง เริ่มที่เราคือเราไม่โกงเราต้องไม่ยอมให้คนอื่นโกงแล้วถ้าจะฝังหวังผลระยะยาวในการศึกษาเป็นระดับเป็นระดับต้นๆเลยครับต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กเลยครับให้เด็กเขาเรียนรู้ว่าการโกงไม่ดีอย่างไรนะครับการโกงไม่ว่าจะเป็นโกงเวลาการทำงานนะครับโกงเรื่องของเงินทองอะไรก็ช่างเถอะทีนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าองคาพยพทั้งหมดมันไม่ช่วยกันรวมทั้งสื่อมวลชนด้วย
อืม อืม
ต้องทำหน้าที่ทั้งหมดครับ
แล้วที่ล่าสุดที่ป๋าเปรมออกมาบอกว่าไอ้คนโกงเนี่ยมันต้องจัดการแบบพิเศษและรวดเร็วต้องมีศาลช่อราชบังหลวงหรือมีแผนกคดีวินัยการคลังและการงบประมาณเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะช่วยให้แก้การแก้ปัญหาที่ตรงจุดไหม
จริงๆแล้วถามว่าถ้าถ้าแก้ตรงจุดเนี่ยยังไงก็ช่างพอเกิดการโกงแล้วเรามาตัดสินเนี่ยมันแก้ที่ปลายเหตุครับ
อืม
ยังไงก็ยังปลายเหตุอยู่
ครับ
ถ้าจะแก้จากต้นเหตุมันต้องเริ่มที่วิธีคิดการยอมรับในเรื่องสำคัญมากปลูกฝังมาลงไปแต่เอาละวันนี้มันมาถึงตรงนี้ละ
ครับ
ณเวลานี้การเร่งด่วนคือต้องจัดการกับการโกงให้เร็วที่สุดทีนี้การมีศาลพิเศษอาจจะต้องเป็นเรื่องความจำเป็นอาจจะต้องจำเป็นนะครับในระยะเริ่มต้นเหตุผลเพราะอะไรครับถ้าใช้กระบวนการของศาลยุติธรรมทั่วไปเนี่ยกระบวนการจะมีความช้าเพราะว่าคดีมันมากมายเหลือเกินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการสร้างองค์กรนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องเกิดจากการยอมรับของคนในสังคมด้วยมิฉะนั้นจะเกิดประเด็นว่าตัดสินปั๊บฉันก็ไม่เชื่อ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
ตัดสินปั๊บศาลไม่ยุติธรรมนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ
ครับ อืม ถ้างั้นให้ฟันธงเลยได้ไหมอาจารย์ถ้าจะปฏิรูปนักการเมืองไม่ให้โกงเนี่ยมันควรจะแก้ยังไง
เริ่มต้นจากการที่รัฐธรรมนูญต้องเขียนมาที่พยายามปิดกั้นคนโกงให้มากที่สุดกระบวนการนะครับทีนี้จะทำอย่างไรให้ทำไม่ได้นี่ต้องใช้วิธีการพอสมควรละเพราะคนโกงเนี่ยมันก็หาทางโกงอยู่นั่นแหละ
อืมครับ อืม
เขาถึงบอกครับคนโง่โกงได้ไม่กี่บาทเลยครับแต่คนฉลาดมันโกงชั่วชาติชั่วชีวิตมาเลย
โอ้
นะฮะนี่น่ากลัวนะฮะ
งั้นเลยนะ โอ้น่าสนใจ
ผมผมไม่เคยกลัวคนคนโง่โกงนะฮะแต่ผมกลัวคนฉลาดโกง
ฮะ พวกด็อกเตอร์นี่โกงเก่งกว่าชาวบ้านไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ คือตราบใดที่เขามีองค์ความรู้เขาจะมีกระบวนการโกงที่บอกครับที่โกงผ่านนโยบายเนี่ยคือกระบวนการโกงที่แนบเนียนมากนะครับ
ครับ
อ้างว่าเป็นนโยบายป้อนเข้ามาแล้วก็ทำให้ทุกคนพึ่งพารัฐให้มากที่สุดแล้วสุดท้ายก็ไม่มีการตรวจสอบขึ้นมาเพราะว่ากลัวเองจะไม่ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นนั่นถามนี่ครับว่านักการเมืองต้องเริ่มต้นที่นักการเมืองนะครับแต่ทีนี้ไอ้นักการเมืองจะมาได้อย่างไรมันก็เริ่มจากพรรคใช่ไหมฮะ
อืม ฮะ
เพราะพรรคเป็นคนคัดนักการเมืองขึ้นมา
ครับ
พอทีได้ไหมกับการโยนความผิดไปที่ประชาชนว่าอย่าขายสิทธิ์ขายเสียง
อืม
ย้อนกลับมาดูที่พรรคว่านักการเมืองอย่าขายตัวก่อนได้ไหม
อืม
นี่ประเด็นสำคัญ คือนักการเมืองก็ขายตัวก่อนทำตัวแบบนี้ก่อนมันก็กลายเป็นภาพออกมาผมยังคิดว่าถ้านักการเมืองปรับเคลื่อนไปใหม่เราช่วยกันจับตามองให้ดีนะครับทุกอย่างน่าจะดีขึ้นครับ
อืม ครับ โอ้
ครับ
พี่บุญเลิศคิดยังไงครับ
ทั้งการซื้อเสียง ทั้งการเข้ามาใช้นโยบายแล้วก็ทำการทุจริต อะไรเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่ เลว ไม่แตกต่างกันนะฮะ
อืม
เราไม่พูดคำว่าไม่ดีมันรู้สึกมันจะเบาเกินไปมันมันไม่สะใจเราต้องบอกว่ามันต้องมันต้องเลวอะนะฮะ
อืม อืม <laughs>
ทีนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างนี้ครับว่าการซื้อเสียงเนี่ย เป็น เป็นวิธีการในการที่จะนำพาตัวเองเนี่ย ให้ได้คะแนนเสียงมากๆและเข้าไปสู่การใช้อำนาจ เพราะว่ามันมีการแข่งขันกันใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะต้องพยายามที่จะทำยังไงให้ ตัวเองเนี่ยได้คะแนนมากที่สุดจากชาวบ้าน
อืม
ส่วน การทำนโยบายแล้วก็อาศัย เป็นช่องทางในการหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบที่เราเรียกกันว่าเป็นการทุจริต เนี่ย เป็นช่วงที่เขาได้เข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วแล้วก็ใช้ตำแหน่งใช้อำนาจใช้หน้าที่
อืม อืม
ในการเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย ไปแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ
อืม
อ่า มันมีคำหนึ่งที่พูดกันมานานแล้วว่าทุจริตเชิงนโยบาย
อืม
คือ หน้าฉาก ดำเนินนโยบายเพื่อ หาคะแนนนิยมแล้วบอกว่านี่เป็นการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
อืม
แต่กระบวนการนำนโยบายไปปฏิบัติเนี่ยมันมี โอกาส แสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ
อืม
นะฮะ ซึ่งเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างสามฝ่ายซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น นักการเมือง
ครับ
ข้าราชการ
ครับ
แล้วก็พ่อค้า เราพูดเรื่องนี้มันก็พูดซ้ำๆซากๆอ่ะ
นั่นน่ะสิจะปฏิรูปยังไงเรื่องนี้
จะปฏิรูปยังไงตอนนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการยกร่าง รัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีการออกแบบสร้างกลไกเป็นเครื่องมือต่างๆเริ่มมาตั้งแต่เราจะหานักการเมืองดีๆเนี่ย
ครับ
ให้มาลงสมัครยังไง
อืมอืม
นะเขาคงต้องมีการคัดกรองกันจะต้องผ่านการอบรมไปดูตรวจสอบอะไรยังไงหรือให้ยื่นบัญชียังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
กันไว้ ชั้นหนึ่งก่อน
อืม
จากนั้นก็นำไปให้ประชาชนเนี่ยได้พิจารณาคัดเลือก จากการส่งลงสมัครของบรรดาพรรคการเมืองหรือถ้าหากว่าไม่ต้องสังกัดพรรค
ครับ
ก็ว่ากันไป
โอ้
นี่ช่องทางหนึ่งและเมื่อเข้ามา มีอำนาจเป็นฝ่ายบริหาร มันเขาก็วางหลักเกณฑ์เอาไว้หลายๆอย่างฮะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าองค์กรอิสระ ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเนี่ย
ครับ
จะต้องทำยังไงเรามีปปช.
อืม
ผ่านกระบวนการสรรหาเราจะหาคนที่มีความเหมาะสม สู้ซื่อสัตย์สุจริตอย่างแท้จริง ไม่เป็นฝักเป็นฝ่ายลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของประชาชน
ครับ
ทั่วไปเนี่ยเราจะหาคนแบบนี้มาได้ยังไงอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ครับ
โอ้เดี๋ยวไปฟังประชาชนดีไหมครับคุณจิรจันทร์คิดอย่างไรครับ
ถ้าเกิดว่าในส่วนของในตัวของของนักการเมืองเลยเนี่ยถ้าถ้าเริ่มต้นถ้าให้เขา สมัครโดยจิตอาสา อย่าไปเอาเอ่อเงินเดือนอะไรขึ้นมาเป็น
อืม
นะคะแต่ในส่วนของนโยบายของพรรคเนี่ย
ครับ
น่าจะมีหน่วยงาน ที่จะตรวจสอบก่อนที่จะเอานโยบายอันเนี้ย ไปออกหาเสียง
โอ้
น่าจะดีกว่านะคะ
ครับครับแล้วพิษณุโลกเนี่ยมีนักการเมืองอย่างที่ว่านี้เยอะไหมครับ
<laughs> ก็ยังไม่เห็นไม่มีเลย
ยังไม่เห็นไม่มีเออ
ต้องต้องฟังให้ดี
ฟังให้ดีต้องฟังให้ดีเชิญครับท่านอื่นเห็นอย่างไรครับกับกระทู้นี้เชิญครับ
ฟังให้ดี
สนับสนุนถ้าหากว่าทางสปช จะนำเสนอเรื่อง ศาลเฉพาะทางเรื่องทุจริตของนักการเมืองและข้าราชการที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะว่าเท่าที่เห็นผ่านๆมากว่าคดีจะจบบางคดี หมดอายุความไปแล้ว
อืม
มันไม่ทันการ
อืม
และอย่างสนับสนุนอาจารย์จักรด้วยว่าเรื่องแบบนี้เราควรที่จะปลูกฝังกันในสถานศึกษา รุ่นเราคงไม่ทัน
ครับ
เอารุ่นหลานรุ่นลูกนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณครับเชิญครับ
จากที่ท่านฟังนักวิทยากรมาก็ไปพูดถึงในเรื่องของปลายเหตุจะจัดการยังไง แต่ต้นเหตุเรายังไม่เคยจัดการเลยครับ
อืม
หนึ่ง ตัวเลือกที่จะให้ประชาชนเลือกจะจัดการยังไงให้มีตัวเลือกให้ประชาชนได้เลือกมากกว่าทุกวันนี้นะครับ
อืม
ประเด็นที่สอง ทำยังไงให้ประชาชนผู้เลือกเนี่ยผู้เป็นเจ้าของอธิปไตยเนี่ย นะครับได้เข้าใจว่า ประชาธิปไตยที่เขาต้องใช้คือ จะเลือกคนยังไงคนที่เลือกไปไปทำหน้าที่อะไรทุกวันนี้ยังมีการให้ความรู้กับประชาชนน้อยมากครับว่าเลือกสสเลือกผู้แทน เลือกท้องถิ่นไปทำอะไร
แล้วเขาเลือกสสไปทำอะไรคนพิษณุโลกเนี่ย
เขาคิดว่าเลือกไปแล้วเอาถนนมาให้เลือกไปแล้วเอาแม่น้ำมาให้ลำคลองมาให้
เออ เออ
นะครับ เขาไม่รู้ว่าเลือกไปเพื่อ กลั่นกรองกฎหมายและ พิจารณาเรื่องงบประมาณเท่านั้นนะครับ
อืม
ทุกวันนี้จะเข้าใจอย่างนี้ตลอดประชาชนก็จะรู้ว่าเลือกคนนี้ไปแล้วเดี๋ยวได้ถนนเข้ามาครับเลือกคนนี้แล้วเดี๋ยวไฟเข้า
อ่า ไปฝากลูกเข้าโรงเรียนได้ด้วย
นั่นก็อีกประเด็นหนึ่งครับ
โอ
อีกยังอีกห้ลายๆประเด็นครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับเชิญครับ
ดิฉันเห็นเห็นแย้งกับท่านที่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะคะ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะคะ เป็นจังหวัดที่ถ้าจะถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยจะเป็นตัวอย่างในการเลือกตั้งได้เลยนะคะ
อืม
เราได้คนได้สสที่มีคุณภาพนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเเรื่องเงินเนี่ยนะคะ ทุกคนใช้ใช้กันหมด
โอ้
เพราะว่าเป็นเป็นการใช้เงินในทางเปิดเผยและทางลับ
ครับ
นะคะในทางเปิดเผยเนี่ยกกตเป็นตัวกำหนดให้ต้องใช้เงินนะคะ
อืม
แล้วก็ทางลับก็คือ ส่วนใหญ่เขาก็คิดว่าเขา อาจจะไม่ได้สู้คนอื่นไม่ได้ด้วยเรื่องเงินเขาก็เอาลงมาลงบ้างแต่ก็ไม่มากไม่มากมายอะไรนะคะ
ครับ ที่บอกว่านักการเมืองพิษณุโลกบริสุทธิ์แสดงว่าที่ผ่านมากกตไม่เคยให้ใบแดงใครเลยหรือเปล่า
ถ้าระดับสสไม่มีค่ะ
โอ้
ดิฉันเนี่ยทำงานด้าน ภาคประชาชนอยู่ด้วยนะตรวจสอบการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
และตรวจสอบกกตด้วยนะคะ
ครับ
ตรวจสอบที่มาของนักการเมืองนะคะเป็นอดีตกกตจังหวัดรุ่นแรกค่ะ
ครับ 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 ครับเชิญครับผมอยากให้โอกาสนักการเมืองเหมือนกันนะถ้ามีมาผมผมอยากเชิญให้ให้แสดงความเห็นด้วยนะครับเชิญครับ
ครับ เอ่อก่อนที่จะร่างรัฐธรรมนูญผมก็เห็นมาหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่เกิดมาท่านก็ร่างแล้วก็ฉีกทิ้งร่างแล้วก็ฉีกทิ้งชักไม่ค่อยเชื่อนักวิชาการอย่างพวกท่านสักเท่าไหร่
อืม
นะวันนี้ท่านเนี่ยผมถามสักคำหนึ่งครับ ก่อนที่ท่านจะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านให้การศึกษาก่อนการเลือกตั้งเนี่ยให้การศึกษาประชาธิปไตย
อืม
แล้วอย่างจริงจังแล้วหรือยัง นะมีแต่พูดพูดนักวิชาการสนชสปชท่านก็ทำของท่านไปอ่ะแต่ว่าชาวบ้านเขารู้เรื่องกับท่านหรือเปล่าท่านให้การศึกษาเขาจริงหรือยัง
อืม
นะครับก่อนที่ท่านจะ ไปร่างกฎหมายขอบคุณ
ขอบพระคุณครับเชิญครับ
การร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ ร่างออกไปว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ไม่ต้องไปเอาตำแหน่งใดๆให้ไปทำหน้าที่เพื่อกลั่นกรองกฎหมาย
อืม
ผมดูดูผู้ผู้สมัครทั้งหลายเนี่ยอยากจะได้โควต้าเท่านั้นเท่านี้เป็น อยู่ในมุ้งของตัวเอง
ครับ
เอาจำนวนสสเข้าไปจะได้เป็นรัฐมนตรี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสกัดกั้นตรงนี้ไปได้ก็จะเป็น กำแพงอันหนึ่งนะครับ
ครับ
ในกำแพงทั้งหลายทั้งหลายครับคนนี้ครับ
ครับขอบพระคุณครับเชิญครับ
เมื่อก่อนนี้เรามีวิชาหน้าที่พลเมือง
ครับ
ว่ามีการเน้นสอนให้รู้จัก หน้าที่ตัวเองหน้าที่ของพลเมืองแต่ปัจจุบันนี้วิชาพวกเหล่านี้ไม่มีและที่สำคัญคือตอนนี้อยู่ในช่วงที่สปชต้องรีบจัดการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ท่านทราบไหมครับว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ต้องศักดิ์สิทธิ์จริงๆแต่ปัจจุบันนี้ของเรานี่ล้าหลังประเทศเพื่อนบ้านมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับเชิญครับ
ผมคิดว่าวิธีแก้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยหนึ่งไม่ต้องให้มีตำแหน่ง ของสสไม่ต้องมีตำแหน่งเลขารัฐมนตรีอะไรไม่ต้องให้มี
อืม
สองไม่ต้องให้มีเงินเดือนค่าตอบแทน
ครับ
ให้เป็นค่าเบี้ยประชุมเท่านั้น
อืม
นะครับอันที่สาม ให้มีการเลือกตั้งซ้อนกันหลายๆครั้งคัดเลือกเหมือนนางงามเนี่ยครับรอบหนึ่งรอบสองรอบสามใช้จังหวัดเขตเป็นเขต
แล้วถ้าตกหมดทำไงอ่ะ
เลือก อะไรบ้างฮะ
ถ้าตกหมดเลยทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไปไม่ได้ฮะมันต้องมีคนชนะนะครับอันที่สี่
โอ้
ให้ใช้คนได้ลำดับที่สองเป็นผู้แทนครับไม่ใช่คนที่หนึ่งครับ
อืมโอ้โหน่าสนใจ
ครับผม
ดิฉันขอเรียนถามเลยว่าท่านเป็นสปชเนี่ยท่านจะผลักดันได้ไหม ว่าการให้ความรู้ประชาชนขอโทรทัศน์ทุกช่องในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยอย่างเนี้ย ท่านก็ต้องใช้สื่อตรงนี้แต่สามห้าเจ็ดเก้าไม่ให้ความร่วมมือ
ทำไงดีเขาให้ใช้ช่องเนี้ยช่องรัฐช่องเดียวเนี่ย
สักวันละ นั่นคือขอให้ เรากำลังจะปรับปรุงใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือขอให้ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเอาช่วงโมงตั้งแต่หกโมงเย็นถึงทุ่มเลยขอให้ประเทศชาติทุกช่องสองนาทีได้ไหม
โอ้
เพื่อเป็นการสื่อ สิ่งอะไรที่ว่ามันมันดีเนี่ยไม่ต้องไปสร้างหนังสร้างละคร
ครับ
สื่อสื่อเหมือนโฆษณาเนี่ย
ครับ
ถ้าจะผ้าขาวต้องแฟบต้องโอโม่นิดนึงนิดนึงสองนาทีได้ไหมเพื่อชาติ
ขอบพระคุณครับ
ทุกช่องบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วประชาชนมันจะเข้าถึงถึงมุ้งของประชาชนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เข้าใจว่ามีอดีตนายกเปรมฤดีอยู่ตรงนี้จะใช้สิทธิพาดพิงไหมครับนักการเมืองเชิญครับ
คนทำดีพยายามทำค่ะแต่สู้คนทำชั่วไม่ได้
อืม อืม
เพราะยังมากกว่าเวทีการเลือกตั้งคือการแข่งขันชนิดหนึ่ง
อืม
นะคะทุกคนก็หวังอยากจะได้ชนะเพื่อเอาไปบริหารบ้านเมืองของประเทศแต่การได้มานะมันอยู่ที่จิตสำนึกของประชาชนรวมทั้งผู้ร่วมกระทำกับนักการเมืองนั้นหมายถึงประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยประชาชนจะต้องรู้ก่อนว่าเลือกนักการเมืองไปทำอะไร
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเลือกแบบนี้เนี่ยมันได้ผลอย่างไร
ครับ
ถ้าหากว่ากระบวนการการให้ประชาชนได้รู้ว่าการเลือกนักการเมืองมีความสำคัญมากเพราะไปทำหน้าที่แทนตัวเองไปบริหารจัดการบ้านเมืองไปบริหารผลประโยชน์ของตัวเองแทนตัวเอง ถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะคัดเลือกมากขึ้นแต่ตอนนี้บางคนเนี่ยประชาชนบางคนก็เลือกไปก็อย่างนั้นเนี่ยไปแล้วก็ไม่เห็นมาทำอะไร
อืม อืม
คือไม่เข้าใจกระบวนการการที่ประชาชนคือไม่เข้าใจกระบวนการประชาธิปไตยเท่าไหร่ก็หมายความว่าอำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยเลือกคนไปแทนตัวเองเนี่ยแต่ไม่ได้คัดคน
อืม
เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราจะปรับปรุงกระบวนการการเลือกตั้งไม่ให้ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย ต้องทำทั้งสองฝ่าย
ครับ
ทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาคผู้เลือกตั้งด้วย
ครับโอ้น่าสนใจขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ